สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังรายการ Sci Cloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ พบกับนัทเหมือนเดิมค่ะ และยินดีต้อนรับพี่แก้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาถึงข่าวแรกกับข่าวอวกาศที่เจอคำว่ายานดาร์ตอีกแล้ว
ใช
ซึ่ง่เราเนี่ยอ่านข่าวของภารกิจดาร์ตที่เอายานไปพุ่งชนดาวเคราะห์น้อย
ใช่
กันมาประมาณ สามสี่ รอบ เพราะว่าเราติดตามกันอย่าง
ใช่ค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ส่งขึ้นไป ตั้งแต่ชนสำเร็จแล้ว แล้วก็สลายพลีชีพไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาเป็นข่าวนี้อีกค่ะ
พลีชีพไปแล้ว เป็นเหมือนแฟนพันธุ์แท้เลยอะยังไง่
ใช
ก็ไม่รู้
ใช่ <chuckles> เราจะติดตามกันต่อไป
<laughs> ก็เดี๋ยวเรา ใช่ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังหลังจากที่ส่งขึ้นไปแล้วครบปีหนึ่ง
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาจริงๆอ่านไปแล้วด้วย
อืม
อ่า ยี่สิบเจ็ด กันยาช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยเนี่ย ยานดาร์ตก็ได้พุ่งชนดาวเคราะห์น้อยไดมอร์ฟอสสำเร็จแล้วก็แหลกสลายกลายเป็นผุยผงไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ที่เราเล่าไปเนาะ ถ้าเกิดคุณผู้ฟังอยากทราบรายละเอียดมากขึ้นก็สามารถย้อนกลับไปฟังในตอน
อืม
อี พี ก่อนหน้าๆได้นะคะ
ใช่ และผลของการชนเนี่ยเขาพุ่งชนสำเร็จใช่ไหม เขาก็ได้ผลมาว่าระยะเวลาที่ไดมอร์ฟอสหรือว่าดาวเคราะห์น้อยที่เจ้ายานเนี่ยเข้าไปชน
อืม
เวลาโคจรเนี่ยเร็วขึ้น โคจรรอบดาวเคราะห์น้อยดีดิมอส
อือฮึ
อืม นั้นเร็วขึ้น สามสิบสอง นาที
ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆแล้ว เอ่อ ดาวเคราะห์ไดมอร์ฟอสเนี่ย เขาเป็นดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่ง
ใช่
ที่ชื่อว่าดีดิมอส
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยค่ะก็เป็นการที่เขาดูว่าหลังจากการชนแล้วเนี่ย มันมี impact มีผลกระทบยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งข้อมูลแรกอันนี้ที่ ที่จับได้ก็คือความเร็วในการโคจร
ใช่
เร็วขึ้น ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเหมือนตัวเลขทางสถิติเนาะที่อาจจะบ่งชี้ได้ว่าเฮ้ยวิถี
ใช่ มันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ
ใช่
ซึ่งหลังจากนี้ก็คงต้องมีการวิเคราะห์กันต่อไปนะคะว่า สามสิบสอง นาทีที่เปลี่ยนไปเนี่ย มันจะเอามาประยุกต์ใช้
อ่า
ยังไงถ้าเป็นในกรณีของโลกที่แบบว่าเออ
วันหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง
อ่าเผื่อ ใช่ค่ะ แล้วก็ในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คืออีกประมาณ สอง ปีเนี่ย ก็จะมีการติดตาม เอ่อ ผลกระทบอันนี้อย่างละเอียดมากขึ้น
หลุม อ่า
โดยการที่ เอ่อ เขาจะส่งยานชื่อว่าเฮรานะคะ ขึ้นไป เอ่อ สำรวจผลกระทบของการชนเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งยานเฮราเนี่ยเป็นยานที่ถูกผลิตขึ้นจากองค์การอวกาศยุโรปนะคะ
อืม
ซึ่งก็เป็น partner กับ NASA นั่นเองนะคะ
อ๋อ คือก็จะส่งยานไปในปี หกเจ็ด เพื่อไปดูหลุมที่เกิดการชนเลยว่าเป็นยังไง
อืม อ่า
อื
ทิ้งร่องรอยอะไรไว้นะคะ
ม แล้วเศษซากจะยังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
แล้วเป็นยังไง ก็น่าสนใจนะคะ
อืม
อันนี้ก็เราเป็น เป็นเหมือนแบบดาว
ใช่
ดาว ดาวดวงน้อยที่เราติดตาม
ใช่ เรารู้สึกว่าเราอยู่กับดาวเคราะห์น้อยไดมอร์ฟอสกับยานดาเนี่ยกันมาเยอะ แล้วเราคิดว่า
ใช่
เราน่าจะอยู่กับเขาต่อไป ถ้ามีผลการทดลองมาหรือผลวิเคราะห์เนี่ยมาให้เราอีก เราก็จะมาอ่านอีก
ใช่
อ่า
ซึ่งก็อาจจะเป็นประโยชน์ในการปกป้องโลกต่อไปนะคะ ถ้าสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการป้องกันโลกได้ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ข่าวที่สองนะคะ ก็ตามสไตล์ของเรานะคะ ตามด้วยข่าวเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมรักโลกอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะคะ
อ่า
ก็คือบริษัท Aeromine นะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาได้นำเสนอจริงๆเขา เขาผลิตแล้วแหละเป็นกังหันลมบนชั้นดาดฟ้า
อ่า
เพื่อผลิตและจ่ายกระแสไฟฟ้าเพื่อเป็นพลังงานหมุนเวียน พอเราพูดถึง
กังหันเออ
หลังคา
หลังคา
ส่วนใหญ่ภาพที่เรานึกออกเนาะ ก็จะมีโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ ใช
โซลาร์เซ่ลล์ หรือไม่ก็อาจจะเป็นกังหันปกติอะที่เป็นเป็นใบพัดที่เราคุ้นตากันแต่ต้องขอบอกว่ากังหันจากบริษัท
อ่าอ่า ใช่
Aeromine เนี่ย รูปร่างหน้าตามันไม่เหมือน
ไม่ไม่ ไม่มองไปแล้วเหมือนไม่ใช่กังหันอย่างงี้ปะ
ใช่ใช่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าวิดีโออาจจะมีรูปให้นะคะ
ใช่
ค่ะมันโครงสร้างเป็นยังไงคะน้องนัท
ถ้า
ลองเล่า ลองเล่าให้ฟังนิดนึง
คือ ตัวกังหันเนี่ยจาก Aeromine เนาะ เขาก็บอกว่าโครงสร้างของกังหันลมเนี่ยที่อยู่บนดาดฟ้าเนี่ยถูกออกแบบและ
อืม
ติดตั้งได้ง่ายบนดาดฟ้าของตัวอาคาร ไม่ได้มีแบบใบพัดกางออกไปเหมือน
อือฮึ
กังหันลมที่ใหญ่ๆผลิตไฟฟ้าบนเขาอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่าใหญ่ๆ ค่ะ
ขนาดของกังหันเนี่ยมีความสูงแค่ประมาณสามเมตร
ก็คือเหมือนบ้านหนึ่งชั้นหรือตึกประมาณหนึ่งชั้น
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อาศัยหลักการไหลเวียนของอากาศก็คือพวก aerodynamic อะไรอย่างงี้
อืมค่ะ
ผ่านปีก คือ คือกังหันเขาเนี่ยจะเป็นแนวตั้ง แล้วก็มีมีช่อง
อืม
แล้วก็เหมือนปีกคล้ายๆ สปอยเลอร์ของรถแข่ง
นึกถึงกังหันชัยพัฒนาเหมือนกัน คล้ายๆอย่างนั้นไหมคะเออ
อ่าช่อง ช่อง ช่องคล้ายๆแบบนั้น แต่ว่ามีเป็นแนวตั้ง แล้วก็สปอยเลอร์ คล้ายๆสปอยเลอร์เนี่ย มีแค่สามชิ้น
อ่า
แล้วก็มีการเก็บซ่อนใบพัดของกังหันที่ศูนย์ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ เก้าสิบเอ็ด เซนเนี่ยไว้ข้างใน ข้างในเขาเขามีปล่อง
โครงสร้าง
แล้วก็มีใบพัดกังหันอยู่ข้างใน
อือฮึ อันนี้คือทำไมต้อง ต้องใส่ท่ออะคะ ที่ คือจริงๆ ถ้า ถ้าเขามีแค่ใบพัดมันก็อาจจะทำงานได้เนาะ
ก็คือมันอยู่บน บนหลังคาบ้านเนาะ มันอยู่ในพื้นที่ชุมชน
อืม
เขาก็ต้องมีการลดเสียงรบกวนจากการหมุนของกังหันด้วย เขาก็เลยต้องมีฉนวเขา
อ่า
เขาเรียกว่าฉนวนหรืออะไรเนี้ย มาหุ้มไว้เพื่อความปลอดภัยด้วย แล้วก็ลดเสียงด้วย
อืมถือว่าออกแบบมาสำหรับใช้ติดตั้งบนอาคารได้
อืมใช่
ได้จริงนะคะ
ใช่ ๆ ๆ ก็มีการผลิตกระแสไฟฟ้าคล้ายๆกับกังหันขนาดใหญ่แบบถ้าใครเคยผ่านลำตะคองสีคิ้วหรือเขาค้อก็จะเห็นกังหันขนาดใหญ่มากเอาไว้ผลิตไฟฟ้าพลังลม
อือฮึ
อันนี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าอันเนี้ยจะจับความเร็วลมได้ต่ำสุดก็ประมาณ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่ง ถ้าความเร็วลมต่ำกว่านี้อาจจะไม่มีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าก็ได้อันนี้คือ่ข้อจำกัด
ใช อือหือ แต่ถ้าเกิดแบบประมาณ
อืม
แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือพอที่จะให้พัดได้
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยบริษัทเขาออกแบบแล้ว แล้วก็เหมือนก็โฆษณานิดนึงนะคะว่ากังหันของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีกว่าแผงโซลาร์เซลล์ประมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันเนี้ยตัวเลขอันเนี้ยเขาก็เทียบมาจากประสิทธิภาพของการ
อืม
เอ่อ ผลิตพลังงานแล้วก็ resource หรือทรัพยากรที่ใช้ เขาพบว่ากังหันลมของเขาเนี่ย เอ่อ หนึ่งตัวเนี่ยค่ะ สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เทียบเท่ากับแผงโซลาร์เซลล์อ่ะ สิบหก แผง
โอ้โฮ
คือมันก็หมายถึงว่าปริมาณไฟฟ้าที่เท่ากันแต่อาจใช้พื้นที่น้อยลง
เพราะเขาเป็นแนวตั้งไง
ใช่หรือพื้นที่เท่ากันก็สามารถมีกำลังในการผลิตไฟฟ้าได้มากขึ้น
อา ได้มากกว่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
มัน
มันอาศัยธรรมชาติเนาะ
ใช
อาศัยล่มหรือตัวโซลาร์เซลล์เองมันก็อาศัยแสงแดดเพราะฉะนั้นอาจจะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยใน
อาศัยแดด
เอ่อ สภาพภูมิอากาศ สภาพแวดล้อมณตรงนั้นด้วย อย่างที่เมื่อกี้น้องนัทบอกว่าถ้าลมมันเบามันก็อาจจะไม่เพียงพอ
อาจจะไม่พอในการผลิต
ใช่
อะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดตึกไหนมี เอ่อ โซลาร์เซลล์อยู่แล้ว แล้วอาจจะมีพื้นที่เหลือไปตั้งพวกนี้อีกก็จะสามารถไปเพิ่มกำลังการผลิตให้
อืม ใช่ๆ
ให้เพียงพอต่อความต้องการได้
อาจจะแบบในวันที่ไม่มีแดดแต่มีลม ก็สามารถ่ใช้ควบคู่กันไปได้
ใช ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเหมาะกับพวกโกดังสินค้า
อืม
ศูนย์กระจายสินค้าขนาดใหญ่ ออฟฟิศ ตึกสูง หรือพวกอพาร์ตเมนต์ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของพลังงานสะอาด
อืม หมุนเวียน
พลังงานหมุนเวียน
อาใช่
ที่ก็มีนวัตกรรมออกมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ มาอยู่กันที่ข่าวเทคโนโลยีกันต่อนะคะพี่แก้ว ล่าสุดงานวิจัยจากวารสารนิวรอน
ค่ะ
เกี่ยวกับระบบประสาทแน่นอน ขึ้นมาแบบนี้
อ่าก็คือไม่ ไม่ ไม่เทคเพียวๆ อาจจะมีเรื่องของชีววิทยาอะไรมา
ไม่เทคเพียวสุด ชีวะไบโอเทค อะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆ
อ่าฮะ
นักวิจัยเขาบอกว่าเขาเอาเซลล์สมองมนุษย์เนี่ยมาทดลองเล่นเกมปอง เกมปองที่มันเป็นวิดีโอเกมกราฟิก สองมิติเลย แบบเพียวๆเลยที่แบบสมัยก่อนตั้งแต่ยุค
อืม
เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ย มีลักษณะการเล่นคล้ายๆแบบตีลูกปิงปองกลับไปกลับมา
อือฮึ
อันนี้คือลักษณะเล่นเกมแล้วเขาเนี่ยเอาเซลล์สมองมนุษย์มาทดลองให้เล่นเกมนี้
ก็คือหมายถึงว่าเป็นเซลล์สมองที่ไม่ได้อยู่ในสมอง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ ไม่ได้อยู่ในหัว เพราะว่าถ้าเกิดตอนแรกเราที่พี่ฟังก็คือเซลล์สมองมันก็ต้องเล่นปิงปองได้แล้วใช่ไหม
อ่า ก็คือคนนะ
คือคนก็ ก็ต้องเล่นได้ แต่ว่างานวิจัยอันเนี้ยก็คือเขาไม่ได้ใช้เซลล์สมองที่อยู่ในสมองปกติแต่เขานำเซลล์จากเซลล์สมองเนี่ยออกมา
ใช่ ใช่
แล้วก็เอามารวมกับ เอ่อ เซลล์สมองของหนู
อืม
ที่มาจากตัวอ่อน ก็ไม่รู้ทำยังไงเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็สร้างเป็นเหมือนเซลล์สมองสังเคราะห์ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะทดสอบการทำงานของระบบนี้
ใช่ <chuckles> อา
เพื่อที่จะดูว่าคือปกติแล้วเนี่ยเซลล์สมองเนี่ยมีความสามารถ ในการรับข้อมูล ในการประมวลผลข้อมูลและตอบสนองได้ ซึ่งงานวิจัยเนี้ยค่ะ
ใช่
เขาก็ได้ไอเดียมาจากความพิเศษของสมองเนี่ยแหละ เอามาทำเป็นเหมือนสังเคราะห์ดูซิ แล้วถ้าเกิดอนาคตเขาจะเอาตรงเนี้ยไปประยุกต์ใช้กับพวกวงจรไฟฟ้าที่มัน มันอาจจะไม่ได้คิดหรือตอบสนองได้ดีเหมือนมนุษย์อะ
อา
เออมันก็น่าจะมีการต่อยอดได้ เขาก็เลยทดลองดูว่า อ่ะ ถ้าเอาเซลล์สมองออกมาที่อยู่ในบรรยากาศ อยู่ อยู่นอกเหนือจากความปกติ มันจะทำงานได้ไหม เขาก็เอามาใส่เหมือนเป็น เขาเรียกว่าในนี้เขา เขาเรียกว่าเป็น dish brain
ใช
คือถ้าเราแปลตรงตัวก็เหมือนจาน
่ จานสมอง
จานสมองนะคะ คือถ้าเราเห็นภาพที่เขาทำจำลองการทดลองอ่ะเขาก็จะเอาเซลล์สมองพวกนี้ไว้ในจาน
อืม
เสร็จแล้วอะค่ะ
ใช่
เขาจะมีการต่อขั้วอิเล็กโทรด ก็คือขั้วไฟฟ้า
อืม
ที่สามารถดูการทำงานของสมอง แล้วก็กระตุ้นสมอง ก็คือเวลาปกติสมองทำงานก็จะมีกระแสเอ่อสัญญาณไฟฟ้า
มันจะมีกระแสไฟสื่อสื่อสัญญาณออก่มา
ใช ใช่ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะเอาเซลล์สมองพวกเนี้ยค่ะ เชื่อมต่อกับอิเล็กโทรด ก็คือเหมือนจะมีสองฝั่งอะ
อืม
input กับ output แล้วก็เอาไปต่อกับ เอ่อเกม
Disk Brain ไหม อ้อ แล้วก็ไปต่อกับเกม
เกมใช่
ใชๆ
ต่อกั่บเกม
ๆ
ก็คือลอง เดี๋ยวอาจจะมีภาพ หรือคุณผู้ฟังอาจจะนึกภาพตามเนาะ ก็คือเกมปองเนี่ย มันจะมี input ก่อนจะสร้าง
อืม
input มากระตุ้น กระตุ้นเซลล์ คราวนี้เซลล์เขาก็จะตอบสนองเป็น output ออกมา เพื่อที่จะเข้าไปที่เกม เหมือนคนเล่นเกม
อืม
แล้วระบบเนี้ยค่ะ เขาจะมี feedback เพื่อที่จะ feedback จากเกมอะค่ะ เพื่อที่จะไปบอกเซลล์สมองเนี่ยว่าเล่นถูกหรือผิด
อืม
ซึ่งพอเขาทำอย่างเงี้ย คือให้ให้สมองเนี่ยได้ ได้ ได้ลองเล่นเกม ปรากฏว่าเป็นยังไงคะน้องนัท ผลที่เขาลองเล่นแล้ว
อา คือจากที่เขาทดลองมาเนาะ เขาก็
อืม
ดูว่าแบบ เฮ้ย สมอง เซลล์สมองเทียมที่เขาสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ย จากหนูแล้วก็จากคนเนี่ย จะเรียนรู้ได้มากขนาดไหน เขาก็พบว่าภายในเวลาเพียง ห้า นาทีเนี่ย เซลล์สมองที่อยู่ใน Disk Disk Brain เนี่ย สามารถเรียนรู้ได้
เรียนรู้ได้
สามารถแบบตอบสนองได้ แต่มันก็จะมีความผิดพลาดอยู่บ้าง เพราะว่าเป็นการทดลองเนาะ แต่ว่าเวลาผ่านไปเนี่ย
อืม
เซลล์สังเคราะห์เนี่ยก็ยิ่งเล่นได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถเล่นเกมปองโต้ตอบได้นานขึ้น
อือหือ ถ้า ถ้าคุณผู้ฟังที่เคยเล่นเกมปองอาจจะนึกภาพออก แต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยเล่นก็คือเกม เกมปองก็คือพยายามที่จะ
เลี้ยง
เลื่อน cursor หรือเลื่อน
เออ
เลื่อน เอ่อ ตัวที่มันจะให้กระทบกับลูกบอล ก็คือเหมือนตีให้โดน
ใช่ เหมือนตีปิงปองอะ ถ้านึกภาพไม่ออก
ใช่ ซึ่งอันนี้เขาก็เลยเห็นว่าเซลล์สมองสังเคราะห์เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะตีให้ตีให้โดนลูกปิงปองได้ถึง
ใช่ ใช่ เรียนรู้ไปเรื่อย ๆ
อ่า เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ จะมีความผิดพลาดบ้าง
พลาดพลาดอยู่แล้ว
แต่ก็พอยิ่งเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งเล่นได้ดีขึ้น
เริ่มรู้เริ่มรู้ Algorithm ในการเล่ม เล่นมากขึ้น
เล่นมากขึ้น สามารถตีโต้ตอบอะได้นานมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะพลาด
ใช่ ที่เขาเลือกเกมปองมาในการทดลองอะ เพราะว่าเกมเนี้ยมันค่อนข้างเรียบง่ายเป็นเหมือนขั้นแรกของการทดลองให้เซลล์สมองเนี่ยทดลองเล่นก่อน
อืม
เขาก็เลยเลือกมาทำ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือแค่มี input ก็คือมีไอตัวลูกปิงปองมา
อืม
มากระตุ้น แล้วก็ตอบสนองด้วยการที่ เอ่อไปรับให้
อืม
ให้โดน ซึ่งกลุ่มของการทดลองเนี่ยนะคะ เขาแบ่งเป็นสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่
อืม
ที่มีการให้ feedback อย่างที่เมื่อกี้ เอ่อ ได้บอกไปว่าเขาจะมีการให้ feedback ไปที่เซลล์สมองด้วยว่าตีถูกหรือผิด
อืม
คือกลุ่มที่ได้รับ feedback อะค่ะ จะเรียนรู้ได้ที่จะเล่นเกม
อืม
แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้รับ feedback ก็จะไม่ ไม่ได้ ได้มีการเรียนรู้ว่า ว่าต้องเล่นยังไง เพราะเขาจะ เพราะเซลล์สมองพวกนั้นก็จะไม่รู้ว่าอันไหนถูกหรือผิด
อ๋อ
แต่อาจจะมีการตอบสนองต่อสิ่งที่มากระตุ้นตามปกติเหมือนโดนช็อตสัญญาณไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อาๆเหมือนอา ๆ
แต่
แต่ไม่รู้ว่าต้องรับยังไง
ใช
แบบนี้คือใช่
่
แบบนี้คือไม่ใช่
ใช่ใช่
อืม เขาก็มีการเปรียบเทียบกันระหว่าง สอง กลุ่มตัวอย่างเนาะ
อืม
และไอ้งานวิจัยเนี้ย นักวิจัยเขาก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อการทดสอบรักษาโรคทางระบบประสาทในอนาคต เช่นโรคอัลไซเมอร์ แล้วก็ยังมีการวางแผนต่อด้วยว่าจะไปทดสอบยังไง <laughs> คือเขาจะไปทดลองกับเซลล์สมองที่เป็นเหมือน
ต่อด้วย ใช่
เหมือนเซลล์สมองของคนเมา
อา คือจะมอม เซลล์สมองสังเคราะห์นั่นเอง คือให้ใส่แอลกอฮอล์เข้าไป
ใช่ ๆ
แล้วดูว่าในสภาวะมึนเมา
จะเล่นยังไง จะเล่นได้ไหม
จะตอบสนองได้ไหม จะเล่นได้ไหม
อืม
ก็น่าคิดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดจะหากลุ่มตัวอย่างที่เป็นคนจริงๆ <laughs> ให้ดื่มแอลกอฮอล์ให้เมา แล้วก็ทดสอบ เอ่อ การทำงานของสมอง มันก็อาจจะไม่เหมาะหรือเปล่า หรือยังไงนะคะ
ไม่เหมาะเออเพราะว่านั่นแหละค่ะ <chuckles>
อันนี้ก็ ก็เป็นอีกการทดลองหนึ่งที่ ที่น่าสนใจ แล้วก็เห็นถึงความ
แปลกด้วย
มหัศจรรย์ของ ของสมองของเราเนาะ ถึงแม้ไม่ได้อยู่ในร่างกายเรา อยู่ข้างนอกก็ยัง
แต่ก็ยังมีความเรียกว่ามีความตื่นรู้ได้ไหม?
ใช่ ก็ยังสามารถฟังก์ชัน
เออ ยัง ยัง ยังฟังก์ชันได้อยู่
ได้อะ
อืม
สุดยอดเลยค่ะ
ต่อมาเป็นข่าวสิ่งแวดล้อมในรอบๆตัวเรากันบ้าง กับอีกแล้วข่าวเรียกว่าพลาสติกขนาดเล็ก
อืม เล็กแค่ไหนคะในนี้
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
<laughs> คืออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเอางานวิจัยมาจากวารสารที่ชื่อว่า Nano Today มาเล่าให้ฟัง เขาอยากรู้ว่าพลาสติกขนาดเล็กๆ อย่างเช่นแบบเล็กกว่าไมโครพลาสติกไปอีก เรียกได้ว่าเป็นนาโนพลาสติกเนี่ยจะส่งต่อไปในระบบห่วงโซ่อาหารได้ไกลขนาดไหน
อื ม เหมือน เหมือนคล้าย ๆ คาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ปลาเล็กกินปลาใหญ่ <chuckles> อ่า
เหมือนแบบสารค่ะ
ใช่ใช่
สารอินทรีย์หรืออะไรที่แบบว่าส่งต่อทอดไปอะไรอย่างเงี้ย
วัฏจักรคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยอ่าคล้ายๆแต่อันเนี้ยเขา
อะไรอย่างงั้นหรือเปล่า อะฮะ
เขาสนใจว่าพลาสติกที่มันเป็นโมเลกุลพลาสติกเล็กๆอ่ะ มันจะส่งต่อในห่วงโซ่อาหารได้หรือเปล่า ซึ่งเป็นผลงานจากมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นฟินแลนด์ เขาอยากรู้ว่านาโนพลาสติกจะถ่ายทอดในห่วงโซ่อาหารเป็นยังไงบ้าง แต่เล่าให้ฟังก่อนว่าห่วงโซ่อาหารเนี่ย
อืม
ก็คือวัฏจักรการกินต่อกันเป็นทอดๆ อย่างเช่นแบบหนอนกินผัก
อือฮึ
นกกินหนอน คนกินนก อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อา อะ ฮะ ค่ะ
ใช่ แล้วการทดลองเนี่ย เขาก็เริ่มจากพลาสติกที่เป็นชนิด พี วี ซี หรือว่า Polyvinyl Chloride แล้วก็ พี เอส หรือว่า Polystyrene ซึ่งพลาสติกสองชนิดเนี้ย เป็นพลาสติกที่เราจะเจอในชีวิตประจำวันกันเยอะ
อืม
อย่างเช่นอยู่ในพวกบรรจุภัณฑ์ต่างๆ
อืม
เขาก็เลยเอาพลาสติกเนี้ยมาทดลอง เพราะมันใกล้ตัวเรามากที่สุด
อะฮะ อืมเริ่มตื่นเต้นแล้วอะ <chuckles>
แล้วก็ <laughs> เริ่มว่าเราจะกินพลาสติกหรือเปล่านะ
ใช่ๆ ๆ
<laughs> คือเขาเริ่มจากการปลูกผักกาดลงไปในดินที่ผสมกับไอ้เจ้า พอลีไวนิลคลอไรด์ แล้วก็ พอลิสไตรีน ขนาดเล็กๆนี่แหละ
อืม อา
แล้วก็เอาผักกาดเนี่ย เมื่อผักกาดโตก็เอาไปให้ตัวอ่อนแมลงวัน ก็คือพวกหนอนหนอน
เอาดินเอาเอาดินที่มี อะ พลาสติกเนี่ยไปปลูกผักกาด
ใช่
อ๋อ
แล้วเอาผักกาดที่โตแล้วไปให้หนอนแมลงวันกิน
อะฮะ
แล้วก็เอาตัวอ่อนหนอนแมลงวันน่ะที่โตแล้ว แต่ยังไม่เป็นดักแด้ ยังไม่เป็น ยังไม่เป็นแมลงวันนะ เอาไปให้ปลากินอีกทอดหนึ่ง
โอ้ ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย <laughs> โดนป้อนด้วยอะไรก็ไม่รู้นะคะ
<laughs>
แล้วยังไงคะ พอ พอ คือปลานี่สุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ หรือมี มีใครกินปลาอีกไหมคะ?
ในในการทดลองเนี่ยปลาเนี่ยสุดท้ายแล้ว เขาไม่ได้ให้ ให้ ให้มนุษย์ไปกินปลาอีกทอดนะ เพราะว่ามนุษย์อาจจะต้อง
อา
กังวลเรื่องสุขภาพนิดนึง
ใช่ๆ แล้วทีเนี้ยก็คือพอให้กินเป็นทอด ๆ เขาก็
อ่า
เขาก็เอามา ผ่าพิสูจน์ <chuckles> ฟังดูเหมือนใจร้ายนิด ๆ แต่ว่า
ใจร้ายอ่ะ
ผ่าพิสูจน์นะคะ ทั้งผักกาด ตัวอ่อนแมลง แล้วก็ปลา
อืม
ซึ่งผลปรากฏว่าทั้งสิ่งมีชีวิตทั้ง สาม ชนิดเนี่ยที่อยู่ในห่วงโซ่อาหารที่เขาได้จำลองขึ้นมาเนี่ย
ใช่
มีพบว่ามีนาโนพลาสติกของพลาสติกทั้งสองอย่างเลยเนี่ยที่ใส่ไปในดินตอนแรกอะนะคะ
อืม แต่ตั้งแต่ตั้งแต่ดินแล้วอะ
ใช่ ก็คือพบพลาสติกทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่ในทั้งใบของผักกาดที่คาดว่ามันน่าจะเกิดจากการดูดซึมขึ้นมาทางรากนะคะแล้วก็อยู่ในลำไส้ของตัวอ่อนแมลง
ใช่ อยู่ในกัดของแมลงหนอนหนอน
ใช่ เพราะว่าไปกิน ผักกาด แล้วพอปลาไปกินก็พบว่าก็มีอยู่ในตับเหงือกและเนื้อเยื่อลำไส้ของปลา ซึ่งเขาลอง
ใช่
ลองให้ปลาเนี่ยกินอาหารอื่นๆที่ไม่ใช่หนอนอันเนี้ยนะไปอีก
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อ
พอตรวจก็ยังพบว่ายังมีพลาสติกพวกนี้อยู่อีก
คือมันคง คือมันระดับนาโนเนาะ ที่เล็กกว่าหนึ่งไมครอนเนี่ย คือมันเล็กมาก
อืม
มันสามารถซึมผ่านเนื้อเยื่อ อาจจะซึมผ่านเนื้อเยื่อได้ ก็เป็นได้ มันก็เลย
อือฮึ
ไปอยู่ตามตำแหน่งต่างๆของปลา <chuckles> เข้าไปอยู่ในเหงือก อะไรทำนองนี้
คือเราอาจจะเคยได้ยินอะไรนะ ไมโครพลาสติก แต่อันนี้คือแบบระดับนาโน มัน มันเล็กกว่าไมโครอีกอะ
มันมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น คือระดับไมโครเนี่ย เรา ไมโครระดับสูงๆเนี่ยเรายังมองเห็น เพราะมันอาจจะแบบอยู่ในหลักมิลลิเมตร หนึ่งมิลอะไรอย่างเงี้ยเรายังมองเห็นอยู่
อือฮึ
แต่ถ้ามาแต่ถ้านาโนเนี่ยมันบางทีเขาก็เรียกว่า
พอนาโน
ซับไมครอนพลาสติก ตัวย่อคือ เอส เอ็ม พี
อืม
ก็คือเล็กกว่า หนึ่ง ไมครอน ก็เล็กมากเราไม่สามารถเห็นได้
เล็กมาก ใช่ค่ะ ซึ่งจากการทดลองเนี้ยมันก็น่าจะเป็นหลักฐานหรือเป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งเหมือนกัน หรือ อ่า สันนิษฐานได้ว่าพวกพลาสติกขนาดเล็กๆเหล่านี้
อืม
น่าจะสามารถที่จะส่งต่อกันในห่วงโซ่อาหารได้
ใช่ๆ
ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าให้คนกินปลานั้นจะคนจะได้รับ
อืม อืม
นาโนพลาสติกหรือพลาสติกขนาดเล็กเข้าไปด้วยหรือเปล่า หรือที่จริงเรากินอยู่แล้ว
จริงๆเรามีอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว
แต่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่า
<laughs> คิดว่ามีนะ คิดว่าแบบถ้าสมมติเรากินปลาเข้าไป อันนี้ความเห็นส่วนตัวของนัทเอง ก็คือเราก็กินนาโนพลาสติกที่อยู่ใน ในตัวปลาอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันก็อาจจะอยู่ในตัวเรา
ใช่ แต่ว่าถามว่ามันจะอันตรายหรือมีผลหรือระยะยาวหรืออะไรยังไงเนี่ย
อา
ก็คงต้องศึกษากันต่อไป แต่อาจจะหากลุ่มตัวอย่างไม่รู้อาจจะหายากนิดนึง
ใช่
จะให้คนมากินพลาสติกแบบอย่างเงี้ยก็อาจจะยาก
ถ้าถ้าทดลองแบบตรงๆเลยอ่ะอาจจะยาก แต่ถ้าแบบเอาสุ่มกลุ่มตัวอย่างไปทด
เนาะ
ไป ไปดูแบบเนื้อเยื่อในลำไส้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไปขอ
แบบเหมือนกินอยู่แล้ว
เหมือนเหมือนแบบไม่รู้ว่ากินหรือไม่กิน แต่คือสุ่มกลุ่มตัวอย่างไปแล้วก็
ไปดูว่ามีไหม
ดูเนื้อเยื่อเออ อย่างเงี้ยอาจจะได้อืม
ใช
แต่ไม่ได้ให้กิน
่
นาโนพลาสติกเข้าไปโดยตรง
ใช
อันนี้อาจจะผิดจริยธรรมนิดนึง
่ ใช่ค่ะ แต่ก็คอยหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายของเราเนาะ
ใช่
ค่ะ เอ่อ ต่อไปเรามาดูข่าวสิ่งมีชีวิต
อ่ะ
ในประเทศไทยนะคะ ที่ เอ่อ ถ้าพูดชื่อก็อาจจะทำให้ใครหลายคนงงๆนิดหน่อยนะคะนั่นก็คือการค้นพบปูชนิดใหม่
อ่า
มีชื่อไทยว่าปูมดแดง
เหมือนมดเลย
อาจารย์สุกรี อีกรอบนะคะ
อ่า
ปูมดแดงอาจารย์สุกรี
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวสาเหตุว่าทำไมถึงชื่อนี้เดี๋ยวเราจะไปตามติดตามฟังกันเนาะ ก็คือวารสาร Raffles Bulletin of Zoology นะคะ ได้ตีพิมพ์เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้บอกว่าคุณพันยี่สิ้นนะคะ บุคลากรสาขาวิชาวิทยาการเกษตรและประมง คุณเรืองฤทธิ์พรหมดำและทีมงานจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เอ่อ มอปัตตานี หรือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานีนะคะ ซึ่งทีมเนี้ยนะคะ เขาได้พบปูชนิดใหม่ของโลกนั่นเองนะคะ
อืม <coughs> ก็คือปูมดแดงเมื่อกี้นี้
ใช่
คือปูมดแดงเนี่ยเป็นจัดว่าเป็นปูน้ำจืดที่พบเขาเนี่ยพบในเทือกเขาใน พื้นที่จังหวัดพัทลุง
อือฮึ
อืม ก็คือเป็นปูชนิดแบบ arboreal arboreal ก็คือสัตว์ที่อยู่บนต้นไม้มีการปีนป่าย ก็เลยทำให้ปูชนิดนี้มีขาที่ค่อนข้างยาวกว่าปูทั่วไป
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็อาศัยอยู่ตามโพรงไม้เตี้ยๆ ดูขัดๆกันเนาะ ภูเขาสูงแต่แบบอยู่ตามโพรงไม้เตี้ยๆ
<chuckles>
เอาเป็นว่ามีการปีนป่ายอะไรอย่างนี้แล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ยจะคล้ายกับปูน้ำจืดแถบจังหวัดนครศรีธรรมราช
ปีนป่ายค่ะ อืม
ก็อาจจะใกล้กันแต่ว่าสามารถแยกแยะกันได้ด้วยสีสัน เพราะว่าเจ้าปูมดแดงเนี่ยสีแดงสดใสมากก็เลยได้ชื่อว่าปูมดแดง
อื
อืม
ม อย่างงี้นี่เอง
คือแดงแบบแดงทั้งกระดองแล้วก็แบบทั้งขาทั้งกล้าม
อือฮึเดี๋ยวเราอาจจะมีรูปให้เนาะ
อืม
ซึ่ง
ใช่ใช่
ตอนแรกที่พี่เห็นนี่ก็โหแบบคิดว่าเป็นปูต้มแล้ว
ปูต้มที่ไคตินสุกแล้วเป็นสีส้มน่ะเหรอ
ใช่ นี่คือเขาสีแดงมากเลยค่ะ แต่ก็สวยงามมากด้วยนะคะสีแดงสดเลยค่ะ
อืม อันนี้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า ฟิโครเทลพูซาซุกีไอ
อืม ค่ะ
ใช่ ก็มีชื่ออาจารย์อยู่ในนั้นด้วย
ใช่
แล้วก็ชื่อไทยที่ที่ที่ใช้ชื่อว่าปูมดแดงอาจารย์สุกรีเนี่ย
ชื่ออ่ะ
ก็ตั้งเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแก่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุกรีหะยีซาแม ซึ่งท่านเนี่ยเป็นอดีตคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มอปัตตานีนั่นเอง
อืม อืม
อืม
นักวิทยาศาสตร์ไทยก็มีการค้นพบสิ่งมีชีวิตใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเนาะ แล้วเราก็เอามาอัป่เดตกันเรื่อยๆนะคะ
ใช ยังอยู่ที่ข่าวสัตว์ในประเทศไทยกันต่อนะคะพี่แก้ว แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องของมด
มดจริงๆ
มดจริงๆค่ะ ไม่ใช่ปูมดแดง
<chuckles>
แต่ไม่ได้พบเป็นชนิดใหม่ของโลกนะคะ แต่ว่าเป็นการพบชนิดเนี้ยครั้งแรกในประเทศไทย แล้วก็ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารไทย
อืม
Specimen ทู ด้วย
ค่ะ
อืม
ก็คือกลุ่มงานวิจัยกีฏวิทยาและจุลชีววิทยาป่าไม้เนี่ย เขามีการรายงานค้นพบมดที่ชื่อว่า
อ่า Diacamma assamense ที่พบครั้งแรกในประเทศไทย
อืม
อืม
ค่ะ ซึ่งการค้นพบครั้งนี้นะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานนะคะแล้วก็นักวิจัย
ค่ะ
เอ่อ หลายท่านด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นนักวิจัยกลุ่มงานวิจัยกีฏวิทยาและจุลชีววิทยาป่าไม้นะคะ โดยนางสาวเนตรนภาโพสีทอง นักกีฏวิทยาปฏิบัติการ และก็ดอกเตอร์แก้วกวิการัตนจันทร์ นักกีฏวิทยาชำนาญการพิเศษร่วมกับดอกเตอร์วิยวัฒน์ใจตรงนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติของเรานี่เองนะคะปรบมือนะคะ
อ่าปรบมือค่ะ <laughs> เขาเจอที่ไหนคะ
ซึ่ง ใช่ ซึ่งการเจอ เอ่อ มดชนิดนี้นะคะ ในประเทศไทยเนี่ย เขาเจอที่อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า และอุทยานแห่งชาติคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ซึ่งที่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่พบใน
อ่า
ในประเทศไทยนะคะ เพราะปกติมดชนิดเนี้ยค่ะ เขาจะมีการแพร่กระจายอยู่แล้ว ในพื้นที่อินเดียถึงออสเตรเลีย แต่ตอนนี้ก็มาพบที่ไทยด้วย
น่าสน น่าสนใจว่ามาพบที่ประเทศไทยได้ยังไง
มาได้ไง ใช
ใช่ อันนี้จะเป็นข้อสงสัยสำหรับประชาชนทั่วไปอยู่รวมถึงพวกเราด้วย
่ พวกเราด้วย ว่ามันอพยพหรือมันมา
ใช่
แล้วมันมาอยู่ที่นี่ขยายพันธุ์หรืออะไรยังไงนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ ที่บอกว่าพบที่อินเดียเมื่อกี้นี้ใช่ป่ะ
อืม
คือมันก็ไปสอดคล้องกับชื่อวิทยาศาสตร์ที่มีคำว่าอัสสัม
อ่า
อ่าเหมือนรัฐอัสสัมอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอน
พี่นึกถึงชาอัสสัม <laughs> ค่ะ
<chuckles> ชาอัสสัมก็มาจากอินเดียเหมือนกันนะอ่า
อ่า
เขามีที่มาที่ไป
ใช่ค่ะ
ทำเป็นเล่นไป
<laughs> ซึ่งมดชนิดนี้นะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะมีขนาดลำตัวยาวประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดมิลลิเมตรอ่ะประมาณเซนหนึ่ง
เซนหนึ่งเซนหนึ่ง
ไม่ ไม่เล็ก
อืม
ถ้า ถ้าเป็นมดก็อาจจะถือว่าไม่เล็กนะ
อุ๊ย เซนหนึ่งไม่เล็กนะ
ถ้าเป็นมดก็คือถือว่า
ใช่
เอ่อ ตัวพอสมค่วรนะคะ
ใช ก็
มีสีดำ
อืม
นะคะ ไม่ ไม่แดงเหมือนปูนะคะ <laughs> เมื่อกี้
<laughs>
นะคะ แล้วก็มีส่วนหัวอกเอวและท้องปล้องแรกเนี่ยมีสันร่องคล้ายลายนิ้วมือนะคะส่วน
โอ้นึกภาพตามเลยนะคะเนี่ย
ใช่ แล้วก็ตรงส่วนเอวเนี่ยก็จะมีลักษณะยาวเป็นแท่งนะคะ ด้านบนของเอวมีหนามแหลมหนึ่งคู่ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องมีภาพประกอบนะคะ
ต้องมีภาพประกอบใช
ก็จะเห็นความน่ารักของมดชนิดนี้
่ แล้วเขาคือมีบทบาทในระบบนิเวศเป็นตัวห้ำ
บทบาท
แมลงตัวห้ำก็คือแมลงที่กินแมลงชนิดอื่นๆเป็นอาหาร
อืม ค่ะ ซึ่งความที่เขากินแมลงตัวชนิดอื่นๆเป็นอาหารเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์ในการช่วยกำจัดศัตรูพืชในธรรมชาติได้อีกทางหนึ่งอืม
อืม โอ้เป็นไปได้ อืม
นะคะ ซึ่งมด เอ่อ
มดชนิดนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นชนิดที่หกของสกุลนี้ที่มีรายงานพบในประเทศไทย
อืม
ก็คือมีสกุล แต่ว่าอันนี้เป็นชนิดอีกชนิดหนึ่ง
เป็นซับของสกุลอีกทีนึง
อีกทีหนึ่ง
ใช่
ใช่ ก็น่าน่าสนใจนะคะว่ามาได้ยังไง
ก็จะจบอย่างเงี้ย
แล้วก็อันนี้คงคงต้องศึกษากันต่อไปว่า
ตอนนี้สนใจว่าแบบ ปรากฏตัวในกำแพงเพชรได้ยังไงมาได้ยังไง
ใช
แล้วสภาพอากาศแถวนู้นกับแถวนี้
่
เออออสเตรเลียกับอินเดียก็คืออากาศ ถ้า ถ้าดูภาพรวมของประเทศเนาะ มันก็มีค่อนข้างความแตกต่างกันอยู่
ใช่
กำแพงเพชรก็แตกต่างไปอีก ก็แบบมดมันมีการปรับตัวหรือว่าเข้ามาอยู่ได้ยังไงอันเนี้ย
ก็น่าสนใจที่ต้องติดตามเนาะ
ถ้าใคร ใครสนใจก็ลอง ลองหาคำตอบแล้วก็
หรือเขามีคำตอบอยู่แล้ว แต่เรา เรายังไม่ได้ไปค้นมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็
อืม
ต้องไปดู
ต้องหากันต่อไปนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้นัดกับพี่แก้วได้นำข่าว โอ้ มีข่าวประเทศไทยสองข่าวเลย แล้วก็เป็นการติดตาม follow จากข่าวอาทิตย์ที่แล้วมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
ใช่ อืม
สำหรับอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าจะมีข่าวอะไรที่น่าตื่นเต้นมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นัดกับพี่แก้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ